จะมาดู GPS โชคชะตาจรประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ของยามตกฟากราศีมิน ช่องนี้ยามตกฟากราศีมินแล้วก็เขียนมิน เมษาพฤษภามิถุนา ยามตกฟากอะไรก็เริ่ม ยามตกฟากราศีพฤษก็พฤษภามิถุนาขึ้นไป ช่องนี้เราก็เปิดปฏิทินดูว่าดาวจรประจำวัน มีเลขอะไรแล้วก็มาลง ช่องนี้เป็นวาสนาทรัพย์มิตรญาติบริวารศัตรูคู่โรคภัยความดีการงานลาภวินาศ ทีนี้เป็นช่องชะตาวาสนาทรัพย์มิตรญาติบริวารศัตรูคู่โรคภัยความดีการงาน ยามตกฟากราศีมินแล้วก็เอาราศีมินขึ้นต้นที่นี่มินอันนี้ก็ต้องมิน แต่ตรงนี้ต้องใส่เลขประจำราศีนะ มิน5เมษา3พฤก6เมถุน4กรกฎ2สิงห์1กัน4ตุล6พิจิก3ธนู5มีน7มังกร7กุม8ยามตกฟากราศีอะไรเราก็เริ่มขึ้นราศีนั้น ถ้าจะดูอายุก็นับ1มาถึงนี่12ไม่พอก็นับมา จนนับเวียนมาจนถึงอายุปัจจุบัน ทีนี้เราจะมาดูโชคชะตาประจำเดือนของ ยามตกฟาก ราศีมิน เดือนกุมภาพันธ์ 2565 เรามาดูช่องวาสนาเลข5นี่5นี้เราก็ไปดูด้านซ้าย5อยู่ที่ไหนแล้วก็ลากขึ้นไป5ตกวินาศ ตอนนี้วาสนาตกวินาศ จะดูทรัพย์ก็เลข3ลากขึ้นไป ทรัพย์ตกการงาน จะดูมิตรสหาย ตกการงานเหมือนกัน จะดูอะไรอีกอ่ะ ดูศัตรูก็ลากขึ้นไป ศัตรูตกลาภ จะดูเรื่องอะไร โรคภัยไข้เจ็บ โรคภัยไข้เจ็บสิ่งไม่คาดฝัน ถูกช่องการงาน จะดูความดีเกียรติยศชื่อเสียงวัดวาอารามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางไกลผู้หลักผู้ใหญ่ลากขึ้นไป เลข3ไหมแล้วก็ลากขึ้นไป ช่องการงาน นี้มาดูลาภ เลข7แล้วก็ลากขึ้นไปลาภตกอะไร ลาภตกลาภแสดงว่า ดีมีโชคมีลาภทีนี้เรามาดูช่องการงานนี่ มีดาวแดงนี่ดาวมาจากวินาศโรคภัยศัตรูนี่อยู่ด้วยช่องนี้ถ้า มีเลขวินาศโรคภัยศัตรูแสดงว่าช่องนั้นมีปัญหาในชะตาชีวิตช่วงนี้คือเรื่องอะไรบ้างแล้วก็ดูการงานการงานเกี่ยวข้องกับใครบ้างเรื่องเงิน นี่การงานอะไรเกี่ยวกับอะไรมิตรสหาย อันนี้การงานเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยยวดยานพาหนะเราก็จะรู้ทันทีอันนี้เรื่องอะไร เรื่องโรคภัยการจากไปการเปลี่ยนแปลง ความสิ่งไม่คาดฝันในการงานการเปลี่ยนงานหรือมีปัญหาเราก็จะรู้ อันนี้ทำนาย ของคน ยามตกฟากราศีมิน เดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะครับแบบง่ายๆแบบกว้างๆขอบคุณนะครับ